อยู่ไหนเองว่า
อะไรนะคะก็เชียร์
โอ้เลยเมื่อไหนเองเตอร์
มีมีว่ามันดีโก
ว่าอะไร let it go หรอ let it go หรอ
อืม อืม
คือน้องเอต้องพี่วาดของเจียขอตือน้อง ฮะ ให้พี่วาดไว้ที่ไหนคะ ที่ไหนเอ่ย ที่นี่เหรอ
ปดิโกตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่เหรอไหนอ่ะปากกาอยู่ไหนคะดินสออยู่ไหนเอ่ยให้พี่เขียนอะไรเอ่ย
เออเราสงสัยว่าแท็กซี่จะถูกขโมยมา
อันนี้เหรอ <laughs> ทำไมเล็กนิดเดียวล่ะ
ยังไงช่วยเช็คให้เราที มีแท็กซี่ถูกขโมยบ้างไหม
เจ๊
เล็กๆหรอไม่มีอันยาวๆหรอ
แล้วเรื่องผู้หญิงถูกลักพา
อืม
ให้ใช้อันนี้เหรอคะ
ตัวล่ะ ในรถมีผู้หญิงด้วยอายุสักสามสิบอายุสักสามสิบผมยาวผมยาวแต่สวยมาก
ก็พี่วาดไม่ได้อ่ะจะวาดยังไงเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่วาดผู้หญิงสวยๆเนาะ เอาไหมคะ
ไม่แต่ว่าหวัดดีโก
มีคนว่าเธอสวยมาก
ก็ว่าไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฝึกวาดก่อนแล้วพี่ค่อยวาดให้เนาะว่างๆพี่ค่อยวาดให้เนาะ
ไม่
ก็ปากกาเล็กนิดเดียวด้วยอ่ะ วาดไม่ได้
อยากว่า พี่ไปเออไปอ้นดอกไม้
ดอกไม้เหรอ เอพี่จะจิแซงในพี่เดี๋ยวไซหนาแน่เอไซหนาแล้วเนาะ ให้ดูหนังก่อนเนาะ
ไม่
ดูหนังสนุกสนุกก่อนเนาะ
โอเคนี่เราก็ลูกต่อเพชรนะ
ใช่ไหมดูหนังสนุกสนุกก่อนมาอะ
โอ้ยแต่ก็ก็
เอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวมีคนเอาไปแล้วนะอะไปเก็บไว้ก่อน
จัง
โอ้ยวันนี้ไม่ว่างทำ
จันน่า
เห็นไหมพี่เนี่ยดุแล้วนะ
มาปอกปื้อว่า
หรอ
แม่ให้กับพี่จำมา
ไอพี่จิเจ้าอ้ว
พี่จำมาดีโต
โอเคนะไม่เป็นไรนะคะ ก็วาดไม่เป็นอ่ะ
โดยไม่ผ่านด่านตรวจรีบไป
อืม
หมอนี่เป็นนักต้มตุ๋น
ขอตื่นขอตื่น
เชื่อ ผมรู้จักดีกว่าคุณภูมิใจจังนะ
หลบไปละเดี๋ยวเปิดดูสีของเด็กน้อยนะคะ กระจิตริบมากอ่ะ ดูสิโอ้โหสั้นขนาดนี้ใช้ได้ยังไงเนี่ย น่ารักมาก